ผลงานหรือนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice โรงเรียนบ้านกะปงผ่านการประยุกต์ใช้ KAPONG SAFETY MODEL ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในปัจจุบันความปลอดภัยในโรงเรียนเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากขึ้น เนื่องจากเด็กและเยาวชนต้องเผชิญกับความเสี่ยงหลากหลาย ทั้งอุบัติเหตุ พฤติกรรมเสี่ยง ภัยคุกคาม และภัยธรรมชาติ ส่งผลให้สถานศึกษาจำเป็นต้องมีระบบความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพและปรับตัวได้ โรงเรียนบ้านกะปง จังหวัดพังงา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ชนบท และมีความเสี่ยงจากสภาพแวดล้อม เช่น ถนน สนามเด็กเล่น บันได พบว่านักเรียนได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ และขาดความรู้ด้านความปลอดภัยเช่นเดียวกับครูและผู้ปกครอง ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงได้พัฒนาโครงการ การเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice โดยประยุกต์ใช้ KAPONG SAFETY MODEL ซึ่งเป็นแนวทางการบริหารจัดการความปลอดภัย ที่พัฒนาขึ้นจากบริบทของโรงเรียนและชุมชน เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง เพื่อสร้างวัฒนธรรมและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างยั่งยืน แนวคิดหลักการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลงาน จากสภาพปัญหาความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ทั้งในและนอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านกะปงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาระบบการจัดการความปลอดภัยแบบองค์รวม ที่ไม่ใช่เพียงการป้องกันเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ แต่ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมเชิงป้องกัน และสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ยั่งยืนในสถานศึกษา โรงเรียนจึงได้พัฒนาแนวทางการแก้ปัญหา และพัฒนาการดำเนินงานผ่าน KAPONG SAFETY MODEL เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน ข้อที่ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ การบาดเจ็บ หรือสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคลากรและนักเรียน ข้อที่ สอง เพื่อพัฒนาระบบการจัดการความปลอดภัยในโรงเรียนบ้านกะปง อย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยประยุกต์ใช้ KAPONG SAFETY MODEL ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ข้อที่ สาม เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษา และข้อที่ สี่ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและพฤติกรรมด้านความปลอดภัย ให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ ข้อที่ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน มีการคุ้มครองดูแลความปลอดภัย ร้อยละร้อย ข้อที่ สอง นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปดสิบสี่ คน มีความเข้าใจและทักษะด้านความปลอดภัย ร้อยละ เก้าสิบ เชิงคุณภาพ ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนักในการเฝ้าระวังภัยในสถานศึกษา และการให้ข้อมูลต่างๆของโรงเรียน ข้อที่ สอง นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสำนึก และพฤติกรรมด้านความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน กระบวนการการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ข้อที่ หนึ่ง ด้านความรู้ K Knowledge โรงเรียนบ้านกะปงได้มีการจัดอบรมหรือการบรรยาย เรื่องความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับส่งนักเรียน การเดินข้ามถนนทางม้าลาย การเล่น หรือการทำกิจกรรมต่างๆที่ส่อให้เกิดอุบัติเหตุ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมและการอบรมให้ความรู้ ข้อที่ สอง ด้านทัศนคติที่ดี ด้านความปลอดภัย A Attitude โรงเรียนบ้านกะปงได้จัดกิจกรรม Morning Talk ปลูกฝังความปลอดภัยก่อนเข้าเรียน กิจกรรมละครสั้น จำลองสถานการณ์อันตราย เพื่อให้เด็กเรียนรู้การตัดสินใจที่ถูกต้อง บูรณาการกับวิชาต่างๆ เช่น ลูกเสือ สุขศึกษา และวิชาการงานอาชีพ ข้อที่ สาม ด้านการมีส่วนร่วม P Participation โรงเรียนบ้านกะปงจัดการประชุมร่วมระหว่างนักเรียน ครู และผู้ปกครอง เพื่อนำเสนอแนวทางความปลอดภัย และให้นักเรียนมีบทบาทในกิจกรรม เช่น พิธีกร สื่อสารรณรงค์ ทำสื่อความปลอดภัย และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ข้อที่ สี่ ด้านการสังเกตและเฝ้าระวัง O Observation โรงเรียนบ้านกะปง การเฝ้าระวัง ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินสภาพแวดล้อม พฤติกรรม หรือสถานการณ์เสี่ยงภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันอันตรายและลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ โดยการสำรวจจุดเสี่ยงภายในโรงเรียน เช่น บันได สนามกีฬา จุดตาบอดในการเดินสัญจร เดินตรวจตราพื้นที่เสี่ยงทุกเช้าของครูเวรประจำวัน การติดกล้องวงจรปิด เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู และบุคลากร ข้อที่ ห้า ด้านวัฒนธรรมความปลอดภัยวิถีใหม่ N New Normal Safety Culture โรงเรียนบ้านกะปง จัดกิจกรรมรณรงค์ โรงเรียนปลอดภัยวิถีใหม่ สัปดาห์หมวกกันน็อก สื่อสารความรู้ความปลอดภัยผ่านสื่อสร้างสรรค์ เช่น ดูคลิปวิดีโอ การ์ตูน แฟลชม็อบ หรือกิจกรรมประกวด ทางโรงเรียนได้มีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อความปลอดภัย เช่น จุดล้างมือ การจัดระเบียบทางเดิน การเข้าออกโรงเรียน การปรับปรุงรั้ว ระบบไฟฟ้า และการติดกล้องวงจรปิด ข้อที่ หก ด้านเป้าหมายอุบัติเหตุเป็นศูนย์ G Goal Zero Accident โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่มีนักเรียนจำนวนมาก มีความหลากหลายของกิจกรรม ทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา เช่น การลื่นล้มในห้องน้ำ การวิ่งเล่นบนอาคารเรียน การข้ามถนนหน้าโรงเรียนโดยไม่ระมัดระวัง หรืออุบัติเหตุจากอุปกรณ์กีฬา ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียน โดยเน้นการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น การปรับปรุงรั้ว ระบบไฟฟ้า ถนนทางม้าลาย และกล้องวงจรปิด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังส่งเสริมความรู้ ทักษะ และปลูกฝังจิตสำนึก และพฤติกรรมด้านความปลอดภัย ให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ข้อที่ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งมั่น ให้การสนับสนุน และกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัยที่เป็นรูปธรรม รวมถึงจัดสรรทรัพยากร และงบประมาณให้เพียงพอต่อการจัดกิจกรรม และการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ ข้อที่ สอง ผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน ให้ความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของสถานศึกษาปลอดภัย ข้อที่ สาม การให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยแก่ครู นักเรียน และบุคลากร เช่น การป้องกันอัคคีภัย วิธีการปฐมพยาบาล หรือการรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉิน เพื่อช่วยเพิ่มความพร้อมในการจัดการสถานการณ์ และข้อที่ สี่ การตรวจสภาพแวดล้อม และอุปกรณ์ภายในโรงเรียน เช่น โครงสร้างอาคาร สนามเด็กเล่น รั้วโรงเรียน และระบบไฟฟ้า รวมถึงการประเมินความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ บทเรียนที่ได้รับ Lesson Learned จากการใช้รูปแบบนวัตกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ทุกภาคส่วนเกิดความตระหนักและตื่นตัวในการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษามากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังพบว่านักเรียนยังเกิดอุบัติเหตุบ้างในบางครั้ง ที่เกิดจากการเล่นกันโดยขาดความระมัดระวัง ดังนั้นทางโรงเรียนอาจจัดบทเรียนที่ส่งผลต่อผู้เรียนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่ผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ บ้านกะปงสคูล และได้รับเกียรติบัตรประชุมวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม School Health Well-being ภายใต้หัวข้อ ทำไมวัยรุ่นติดง่าย ถอดรหัสสมองพฤติกรรมเสพติด เกียรติบัตรการเข้าร่วมการอบรมเสริมสร้างความปลอดภัยภายในโรงเรียน มูเซฟสคูล เกียรติบัตรการเข้าร่วมทดสอบความรู้ การดำเนินงาน เจ็ด มาตรการโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า